สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เต็นท์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีรถขวัญใจวัยรุ่นนะคะ สวยๆคันหนึ่งนะคะ มานำเสนอมารีวิวให้ลูกค้าหลายๆท่านได้ดูนะคะ เป็นรถอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ นี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda Civic เอฟ บี นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ปีนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ จะได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความสวยงามตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายนอกภายในแล้วก็รอบๆตัวรถพร้อมกันเลยนะคะ มาเริ่มกันตั้งแต่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ ไฟของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กเดิมของตัวรถนะคะ ล้อล้อแม็กเดิมตัวนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ จะเป็นแม็กเดิมของตัวรถเลย ด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ประตูมือจับค่ะ มือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีดำนะคะ ซึ่งสีคันนี้นะคะ จะได้เป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ เพิ่มความดุนะคะ เพิ่มความดุให้กับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วกันศาสตร์นะคะคันนี้จะมีกันศาสตร์นะคะ ติดตรงประตูนะคะ มาให้ทั้งสี่บานแล้วนะคะ ทั้งสี่บานเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังนะคะพอเปิดมานะคะ เราก็จะเจอกับความกว้างนะคะ ความกว้างของท้ายรถ Honda Civic ตัวนี้นะคะ ซึ่งเก็บสัมภาระได้ได้เยอะเลยนะคะ เยอะเลยเยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมียางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องมืออยู่ครบเลยนะคะเดี๋ยวปิดก่อนรถสวยค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ คันนี้นะคะรองรับ รองรับ แอสโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะคะ รองรับเชื้อเพลิงได้มากมายเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้านตัวรถก่อนนะคะ พอเปิดประตูมานะคะ เปิดประตูมานะคะ เราก็จะเจอกับแผงประตูนะคะอ่ากระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นหนังแท้นะคะ หนังแท้แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ แค่ฝั่งเดียว ด้านคนขับแค่ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอ่าสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้านนี้นะคะอ่าปรับเสียงเพิ่มเสียงวิทยุตรงนี้นะคะ มี Cruise Control นะคะ มี Eco Mode อยู่ด้านนี้ วิทยุนะคะ วิทยุตัวนี้นะคะ จะถูกออกแบบมาสะดวกสบายนะคะสำหรับคนขับนะคะ ตัววิทยุนะคะ จะเอียงมาฝั่งนี้นิดนึง มองจากกล้องจะเห็นเลยว่าตัววิทยุจะเอียงมาฝั่งคนขับนิดนึง เป็นดีไซน์ของ Honda แล้วตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในตัวรถนะคะคอนโซลนะคะ ด้านคอนโซล ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็เก๊ะเก๊ะเก็บของนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะสำเนารถนะคะมีประวัติเช็คศูนย์นะคะคันนี้นะมีคู่มือมีสำเนารถนะคะ มี book service นะคะไปเก็บก่อนแล้วก็ค่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะอ่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า กิโลนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้ค่ะสำหรับวิทยุนะคะสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ซี ดี แล้วก็เสียบสายอาร์คนะคะสายอาร์คจะอยู่ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะสายอาร์คนะคะ power outlet นะคะตรงนี้อ่าแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะอ่าแล้วก็เกียร์เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะที่วางแก้วจะมีที่ปิดแบบนี้นะคะอย่างนี้นะอ่ะแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระนะคะช่องเก็บสัมภาระก็จะสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราเข้ามานั่งด้านหลังนะคะของรถ Honda Civic ตัวนี้แล้วนะคะด้านหลังนะคะก็มีความกว้างขวางค่ะมีความกว้างขวางนะคะสามารถนั่งได้สบายเลยนะคะสองคนสองคนสองคนนั่งได้เลยนะคะมีเบาะกลางนะคะพร้อมที่วางแก้วนะคะมาให้แบบนี้นะอ่า แล้วก็มีพรมกระดุมนะคะพรมกระดุมตรงนี้ปูให้รอบคันเลยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเพิ่มความสะอาดตานะคะ เพิ่มความสะอาดตาให้กับตัวรถนะคะ มีไฟบนเพดาน อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เปิดเครื่องมานะคะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ Honda Civic คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ มาดูที่ฝากระโปรงกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ มีคันหน้าเดิม แก้มซ้ายแก้มขวา น็อตยังไม่มีขยับนะคะ คันนี้รับประกันได้เลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ รถสวยใครได้ใช้ไปนี่จะจะได้ความสปอร์ตความดุดันของตัวรถนะคะ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ บี นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการขับรถมาให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็พร้อมจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยไม่แพงนะคะ เริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ของเราลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบๆโทรเข้ามานะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีแถมรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ พร้อมอะไหล่ service นะคะ ให้เพิ่มเติมให้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายการนะคะ ตรงนี้สามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ สามารถเข้าศูนย์ได้เลย พร้อมบริการฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งลูกค้าได้โปรโมชั่นของเราตรงนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ของเรานะคะมีขัดเคลือบสีนะคะ ก่อนออกรถให้นะคะ พร้อมด้วยบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกไส้กรองนะคะ ให้เพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนะคะ แถมบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อตามเบอร์ติดต่อเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝาก Honda Civic คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ